ทำไมแอฟริกาแอฟริกาถึงเรียกว่าทวีปมืด การใช้ความเรียกทวีปมืด ในการอ้างอิงถึงแอฟริกาโดยชาวตะวันตก เป็นคำที่กล่าวถึงในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ใช้อธิบายเกี่ยวกับแอฟริกา เนื่องจากขาดการติดต่อจากชาวยุโรปซึ่งเป็นมหาอำนาจในยุคนั้น กับชาวแอฟริกันที่มีภาษา วัฒนธรรม ประเพณี รวมถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ของทวีป แต่คำดังกล่าวมักถูกมองว่าเป็นสำนวนโบราณในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากใช้ในบริบททางประวัติศาสตร์ ทวีปมืดของแอฟริกาอุดมไปด้วยความงามตามธรรมชาติ อย่างที่เคยเห็นภาพที่มีชื่อเสียงมากมายที่ปรากฏ ให้เห็นถึงภาพชายและหญิงชาวแอฟริกันผิวคล้ำไปจนถึงเศษซากของอาณาจักรแอฟริกาโบราณ และเป็นทวีปที่มีความมหัศจรรย์และน่าสนใจที่สุดทวีปหนึ่งของโลก ทวีปมืดเป็นชื่อที่ทุกคนทั่วไปที่มีการกล่าวถึง ตัวอย่างเช่น ทวีปแอฟริกาเคยเป็นที่รู้จักในชื่ออื่น คืออัลเคดูลอน เป็นคำที่หมายถึงแม่ของมนุษยชาติ หรือสวนเอเดน นอกจากนั้นประวัติศาสตร์ยังมีชื่ออื่น อื่น อีกมากมาย อย่างไรก็ตามชื่อของทวีปมืดนั้นมักแตกต่างกันเล็กน้อยตามช่วงเวลา คำว่าทวีปมืดมาจากไหน เพื่อให้เข้าใจได้ดีขึ้นว่าคำศัพท์มาจากไหน กล่าวสั้นๆว่าในกรณีนี้เกี่ยวกับคำว่า มืด จะมีความหมายที่แตกต่างกันเล็กน้อยที่อธิบายว่าทำไมมหาอำนาจยุโรปที่ยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์จึงตั้งเป็นชื่อเรียกของทวีปแอฟริกา แต่ไม่ทราบที่มาของชื่อนั้นแน่ชัด ถึงอย่างไรในการกล่าวชื่อว่า ทวีปมืด ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา ในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นมหาอำนาจในยุคนั้น ที่พยายามขยายอิทธิพลของพวกเขาไปยังแอฟริกาที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งผู้นายยุโรปส่วนใหญ่มีความเชื่อร่วมกันว่าพวกเขาแตกต่างจากผู้ชายแอฟริกัน เพราะพวกเขาเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่มีความรู้มากกว่า ในขณะที่ชายผิวดำอาศัยอยู่ในความมืดมิด แนวคิดทางเชื้อชาติของชาวยุโรป มีบทบาทในการใช้เรียกชื่อของแอฟริกาในขณะนั้น ต้นกำเนิดของคำว่า ทวีปมืด ที่มีการอ้างอิง ถึงแอฟริกา เมื่อมีคำถามที่พบบ่อยที่สุดสำหรับคำถามที่ว่า ทวีปมืด มีความเกี่ยวข้องกับแอฟริกาอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมากจากที่ยุโรปไม่รู้จักหรือไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับแอฟริกาเลยจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า อาจกล่าวได้ว่าแนวคิดนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำให้เข้าใจผิด แต่คำตอบนั้นก็เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น แท้จริงแล้วชาวยุโรปรู้จักแอฟริกาอยู่นานแล้วเมื่อเทียบระยะเวลา ก็อย่างน้อย สองพัน ปีมาแล้ว แต่ผู้นำยุโรปจงใจเลือกที่จะเพิกเฉยต่อแหล่งข้อมูลก่อนหน้านี้ จนเกิดการรณรงค์ต่อต้านการค้าทาสและการเผยแผ่ศาสนาในแอฟริกา เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดเหยียดทางเชื้อชาติของชาวยุโรปในขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวต่อต้านการค้าทาสและการเข้ามาของมิชชันนารีที่มาเผยแผ่ศาสนา ในแอฟริกาทำให้เกิดความคิดการเหยียดทางเชื้อชาติของชาวยุโรปกับชาวแอฟริกันทวีความรุนแรงขึ้น ด้วยเหตุผลใดๆก็ ตามที่คนผิวขาวเรียกแอฟริกาว่าทวีปมืด เพราะพวกเขาต้องการทำให้การค้าทาสในคนผิวดำถูกต้องตามกฎหมายและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแอฟริกา คำว่าทวีปมืดได้รับความนิยมจากนักสำรวจที่รู้จักกันในชื่อเฮนรี เอ็ม สแตนลีย์ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการค้าของเขาผ่านการขายหนังสือที่เขาเขียนขึ้นโดยมีชื่อเรื่อง เล่มแรก ผ่านทวีปมืด และเล่มที่สอง ในแอฟริกาที่มืดมนที่สุด พ่อค้าชาวยุโรป เจ้าหน้าที่ และนักผจญภัยไปแอฟริกาเพื่อแสวงหาอำนาจและผลพลอยได้ที่จะทำให้พวกเขามีอำนาจในแอฟริกา ประกอบกับในตอนนั้นการพัฒนาปืนและกระสุนที่เกิดขึ้นมาทำให้พวกเขามีอำนาจเหนือกว่าแอฟริกา ซึ่งชาวยุโรปมากล่าวตำหนิทวีปมืด และกล่าวอ้างอย่างไร้ปราณีว่าแอฟริกาเป็นหัวใจแห่งความมืดและด้วยเหตุนี้จึงนำมาซึ่งความป่าเถื่อนในมนุษย์ทำไมแอฟริกาถึงเป็นทวีปมืด หนึ่ง แอฟริกาถูกเรียกว่าทวีปมืด เพราะชาวตะวันตกที่เดินทางมาที่นี่โดยที่ไม่มีแผนที่ที่แน่ชัดและไม่ทราบว่าลักษณะทางธรรมชาติต่างๆของแผ่นดิน เช่น ที่ตั้งของแม่น้ำ ภูเขา ป่า ทะเลทราย เนินเขา และหุบเขา และอื่นๆ นอกจากนี้พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและภาษาของชาวแอฟริกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถรู้ได้สองเนื่องจากความจริงที่ว่าชาวยุโรปมีความรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับชาวแอฟริกัน และดินแดนพวกเขา ดังนั้นชาวยุโรปจึงเรียกแอฟริกาว่าทวีปมืด เพราะความลึกลับและความป่าเถื่อนที่พวกเขาคาดว่าจะพบที่นั่น ดังความคาดการณ์ของพวกเขา สามมิชชันนารีชาวคริสเตียน พบว่ามันค่อนข้างยากที่จะเปลี่ยนชาวแอฟริกันให้เป็นศาสนาคริสต์ในศตวรรษที่ สิบเก้า สี่ ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก แอฟริกามีทะเลทรายร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลทรายซาฮารา เป็นอุปสรรคทางธรรมชาติที่สำคัญสำหรับนักสำรวจชาวยุโรป ซึ่งแตกต่างจากวันนี้ที่สามารถบินผ่านทะเลทรายได้ ซึ่งแต่ก่อนเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่งในอดีตในการข้ามผ่าน แอฟริกาตะวันตก แอฟริกากลาง และแอฟริกาตะวันออก ห้า ท่าเรือธรรมชาติน้อย อีกเหตุผลหนึ่งที่แอฟริกาได้รับฉายาของทวีปมืด ก็คือมันมีท่าเรือธรรมชาติไม่กี่แห่ง ทำให้เรื่องนี้มีความสำคัญ สำหรับผู้เริ่มต้นการค้าก่อนหน้านี้การไปแอฟริกาต้องใช้เวลาในการเดินทางไกลเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางของพวกเขา พ่อค้าชาวยุโรปพยายามไปถึงแอฟริกาโดยทางเรือซึ่งเป็นรูปแบบการเดินทางที่เร็วกว่ามากในเวลานั้น อย่างไรก็ตามการขาดท่าเรือ หมายถึงการขาดการป้องกันเรือในขณะที่พวกเขาทอดสมออยู่บริเวณริมฝั่ง สิ่งนี้ทำให้จำกัดสถานที่ที่เหมาะสมที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อเส้นทางการสำรวจที่อาจเกิดขึ้นหก ระดับความสูงจากชายฝั่ง ระดับความสูงชันจากชายฝั่งเป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะของแอฟริกาที่สร้างความยากลำบากในการเข้าถึงภายในของทวีปไกล จากความลาดชันยาวของความแตกต่างตามแนวชายฝั่งส่วนใหญ่ในแผ่นดินใหญ่ลงสู่ทะเลอย่างลาดชัน ด้วยความสูงของแผ่นดินที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลการเคลื่อนที่จากเรือสู่พื้นดินจึงทำได้ยาก สามารถจินตนาการได้ว่ามันยากแค่ไหนเมื่อพยายามเคลื่อนย้ายเสบียงปศุสัตว์และอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเดินทางเข้าฝั่ง เจ็ด แม่น้ำและน้ำตก แม่น้ำใหญ่หลายแห่งของแอฟริกามีน้ำตกสูง แม่น้ำอยู่ใกล้ทะเลระดับความสูงลดลงอย่างมากทำให้น้ำตกเหล่านี้ยากที่จะเข้าถึง โดยพื้นฐานแล้วน้ำจะตกลงมาเหนือหิ้งหินสูงชันที่ไหลลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง ส่งผลให้สามารถเดินทางทางบกทางน้ำได้แปด สภาพภูมิอากาศและพืชพันธุ์ ความท้าทายชุดสุดท้ายที่ทำให้แอฟริกายากที่จะเข้าถึงทวีปนี้ได้ คือสภาพภูมิอากาศของแอฟริกาและพืชพันธุ์ที่หนาแน่น ทั้งสองสิ่งนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การเดินทางเข้าสู่ทวีปนี้ สภาพอากาศชื้นทำให้การเดินทางของชาวยุโรปไม่เอื้ออำนวย ในขณะเดียวกันพืชพันธุ์ที่หนาแน่นเช่นที่พบในป่าฝนที่หนาแน่นทำให้นักสำรวจเดินทางช้าลงไปมากที่จะผ่านไปยังภายในของแอฟริกา นอกจากนี้แอฟริกายังถูกอธิบายว่าเป็นทวีปมืด และชาวยุโรปกล่าวอธิบายอีกว่าชาวแอฟริกันไม่ใช่พี่น้องกัน แต่เป็นคนขี้เกียจและพ่อค้าทาส สิ่งนี้เป็นเหตุผลทำให้ผู้ที่ต้องการเลิกทาสรณรงค์ต่อต้านการค้าทาสอย่างหนัก และต่อมาก็นำไปสู่การสิ้นสุดลงของการค้าทาสในสหราชอาณาจักร หลังจากที่พวกเขาหันมาสนใจการค้าทาสในแอฟริกาซึ่งนั้นก็ทำให้การค้าทาสในแอฟริกาสิ้นสุดลงเช่นกันหลังจากการยกเลิกการค้าทาสอดีตทาสปฏิเสธค่าจ้างที่น้อยนิดที่เป็นเงินสำหรับการทำงานของพวกเขาในสวน และด้วยเหตุนี้ก็เป็นการแก้แค้นของทาสที่พวกเขามักกล่าวว่าแอฟริกาเป็นทวีปมืด ในยุคปัจจุบันเหตุผลในการเรียกแอฟริกาว่าทวีปมืดนั้นค่อนข้างแตกต่างจากการให้เหตุผลเหมือนแต่ก่อน แต่จะเบนไปทางการเหยียดเชื้อชาติเป็นส่วนมาก ขอบคุณที่รับชมช่องของเรานะคะ